ผู้ประสานงานเหยื่อ แอม ไซยาไนด์พบข้อมูลเหยื่อเพิ่มอีกสองรายในจังหวัดนครปฐม วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายระพีชำนาญเรือ ผู้ประสานงานเหยื่อของคดีนางสลารัตน์หรือแอมผู้ต้องหาวางยาไซยาไนด์เปิดเผยถึงความคืบหน้าประสานงานช่วยเหลือเหยื่อว่าตนเองได้มีข้อมูลของเหยื่อเพิ่มเติมอีกสองราย รายแรกชื่อนิดซึ่งเป็นวิศวกร เสียชีวิตในพื้นที่จังหวัดนครปฐมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้อยู่กับแอมเป็นคนสุดท้ายในขณะที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดและในวันพรุ่งนี้จะนำมาเปิดเผยและนำข้อมูลมามอบให้กับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกครั้งส่วนอีกรายชื่อใหญ่รัตน์ทราบว่าผู้เสียชีวิตซื้อตึกอยู่ข้างๆกับภาวนาพุทโธอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเสียชีวิตเมื่อสิบปีที่แล้วซึ่งแม่ของผู้เสียชีวิตเกิดความสงสัยเพราะคนที่เสียชีวิตรู้จักกับนางสาวแอมเหมือนกันซึ่งรายนี้ตนเองได้ให้รายละเอียดกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานไปเบื้องต้นแล้ว
เมื่อกี้นี้เองครับในขณะที่ผมกำลังทานกาแฟนะครับได้แจ้งเข้ามาแต่รายละเอียดเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะขออนุญาตเปิดเผยอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้รายละเอียดเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับแล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยช่วยกระจายข่าววันนี้เนี่ยผมเพิ่งโพสต์ เฟซบุ๊ก ในห้ากลุ่มนะครับที่มีลักษณะการเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยหนึ่งคือวงแชร์ซึ่งวงแชร์เนี่ยผมเพิ่งจะได้เปิดไปแค่วงเดียวนะครับวงอื่นเนี่ยผมกำลังสืบเสาะข้อมูลอยู่นะครับหากมีวงไหนที่นสแอมเนี่ยเป็นเท้าแชร์นะครับแล้วมีการเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้เนี่ยญาติญาติเนี่ยรีบมาให้ข้อมูลนะครับกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่มที่นสแอมเนี่ยยืมเงินนะครับแล้วก็มีเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้นะครับรีบให้ติดต่อผมในกลุ่มที่สามก็จะเป็นกลุ่มที่ ให้เงินนสแอมไปปล่อยเงินกู้นะครับแล้วก็เกิดการเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้ให้รีบมาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เอารถนะครับไปจำนำนะครับหรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับทรัพย์สินให้นสแอมเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนะครับเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินนะครับให้รีบแจ้งมานะครับแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะครับอยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับเรื่องของสหกรณ์การกู้การอะไรนะครับรีบมาให้ข้อมูลแล้ววันนี้ก็อยากจะบอกว่า หมอดูนะครับที่น้องก้อย ได้ติดต่อก่อนเสียชีวิตนะครับรีบออกมาเป็นพยานมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็รายล่าสุดนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลได้เป็นได้ชื่อแม่เขาแล้วได้เบอร์โทรแม่เขาแล้วแต่เดี๋ยวขอทำรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับแล้วก็สองเมื่อเช้านี้เองครับผมบอกเปรยเอาไว้เลยว่าชื่อนิด เป็นวิศวกร เสียชีวิตอยู่ในพื้นที่ของ นครปฐม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมได้รายละเอียดเสร็จปุ๊บผมจะมาเปิดเผยให้กับพี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันนะครับวันนี้ผมว่าทุกคนที่เป็นญาติที่มีเสียชีวิตในลักษณะแบบนี้และมีความเชื่อมโยงแบบนี้ต้องรีบออกมาให้ข้อมูลนะครับรีบติดต่อนะครับแล้วก็ทาง ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเรื่องพวกนี้นะครับและเดี๋ยวผมได้เบอร์โทรเบอร์โทรอะไรเดี๋ยวผมจะให้ญาตินะครับที่มีเคสลักษณะแบบนี้เนี่ยรีบติดต่อนะครับรีบมาให้ข้อมูลพวกเราต้องช่วยกันครับผม
โดยนายระพีกล่าวต่อว่าตนเองอยากฝากให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจเช็ครถที่แอมใช้ทั้งทะเบียนผู้เช่าซื้อไฟแนนซ์เพราะสงสัยว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเหยื่อที่ชื่อนิดในพื้นที่จังหวัดนครปฐมอีกด้วย